ครูทาคูมิกิฟ
อาจารย์
อุ้ยบัง ซูมซูม ซูม อือ จาน
อาจารย์ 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 หันหน้ามา
ถ่ายรูปก่อน กูรอไฟช็อตได้
ไม่เห็น
กูรอไฟช็อต
เดี๋ยวหนูช่วยถีบเอง
ถ้าช็อตหาไม้กวาดมาตีหัวกัน
ฮะอะไรนะ
ถ้ามันช็อตหาไม้กวาดมาตีหัว
แล้วมันอยู่ชิดมุม
ตีหัวครู เป็นไรครูเดี๋ยวหนูถีบ
ใช้ไม้กวาดตีได้
เดี๋ยวหนูถีบเลย
ถีบก็ได้เดี๋ยวถีบให้
หนูถีบ อันนี้ก็ดู คิว ตกใจแรงมากเลยมึง เจ็บไหมคิว เจ็บไหม
น้องคน
เจ็บสิ อายไหมมึง
น้องขำไหมขำไหม
น้องเคยหัวเราะมึงอย่างงี้
ไม่ควรยืนอยู่บนโลกอย่างนี้นะ
มุดมุด
ถ่ายได้ คิดถ่ายจริง
ถ่ายติดเหรอมึง มึงอะ ไปกูนะ ไปกูนะกูจะแกล้งตายอ่ะคีมมึงกูต้องแพงกิ้งไว้ เอ้าเป็นไรอะ
หัวเราะหัวเราะพวกมึงนั่นแหละ ก็ควรยืนอยู่บนโลกใบนี้เลย แล้วน้องก็แอบหัวเราะ ซูมซูมซูม
น้องหัวเราะอยู่
นั่งขันขาจริง ไปสัมภาษณ์น้องไปสัมภาษณ์น้อง น้องเมื่อกี้โคตรฮาเลยใช่ไหมคะ
หาไหมคะเมื่อกี้
เห็นช็อตเด็ดใช่ไหม
หาต้องหาต้องมึงเดี๋ยวกูดูอีกรอบเดี๋ยวกู replay ให้มึงดู อีกสักรอบไหมคลิป
เมื่อกี้แบบประมาณว่ารีบโหลอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายเพื่อ
อะไรนะ